เมื่อเปิดเครื่องแล้ว เราลองมาเขียน ZBrush สมมุติเราจะแก้ให้มันเนียนขึ้น สมมติปั้นไม่สวย ให้กดตัวนี้นะครับ Control กด Control ค้างไว้ Control ค้างไว้นะครับ กด Control ค้างไว้ แล้วลองมา คลิกวาดดู วัตถุจะเนียนขึ้นนะ Control ค้างแล้วคลิกซ้ายลากดู วัตถุจะเนียนขึ้นเนี่ย โอเคนะครับ ได้อีกวิธีหนึ่ง ถ้าเกิดอยากให้มันยุบลงไป กดตัวนี้ครับ T A A L T ตัวนี้ครับ A L T ค้างไว้ แล้วกด คลิกซ้ายแล้วลาก มันก็จะเป็นรูเหมือนเอาดินออกครับ โอเคนะครับ เด็กๆ ไปเล่นดูนะ ได้2วิธีแล้ว ให้เนียนขึ้น กด ชิป เอ้ย กดค้างไว้ครับ กดค้างไว้ กดค้างไว้ แล้วก็กด คลิกซ้ายลาก ก็จะเนียนขึ้น เนียนขึ้นหรือเปล่า เนียนขึ้น ก็จะทำให้ดินเหมือนรูปให้เนียนขึ้นนะ แรกๆก็เห็นแล้วนะ ตอนนี้เห็นไม่ชัด กล้องผมไม่ดี กดตัวนี้ A A I I T แล้วก็ คลิกซ้ายค้าง แล้วก็ตัวนี้ค้าง ก็จะ เอาดินออก โอเคนะครับ ไปใช้ดูนะ การทำให้ดินเนียนขึ้น แล้วก็ การขูดดินออก กดตัวนี้ค้าง เอาดินออก กดตัวนี้ค้าง ทำให้ดินเนียนขึ้น แต่อย่าลืมกดคลิกขวาด้วยนะ เวลาเขียน <laughs> โอเคครับ จบบทเรียนครับ ขอให้พ่อหลวงรักเก้าคุ้มครองครับ บทที่4แล้วใช่ไหมเนี่ย จำไม่ได้ <laughs> ZBrush ครับ